รีบเข้าไปปิดกันแบบด่วนๆเลยทุกคนก่อนที่มือถือเราจะหายไป ทุกคนดูตรงนี้ หน้าจอล็อกอยู่นะทุกคน แต่เดี๋ยวดู กดปิดโหมดเครื่องบิน สัญญาณ Wi-Fi สัญญาณเน็ต สัญญาณมือถือต่างๆ หายไปเลย ถ้ามือถือเครื่องนี้ของเราหล่นหรือหายไป ถ้าคนไม่หวังดีหรือโจรมิจฉาชีพ เขากดปัดลงมาในขณะที่หน้าจอเราล็อกอยู่ เขาจะตัดสัญญาณเน็ตของเราทั้งหมดเลย ดังนั้นโอกาสที่เราได้คืนน้อยมาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดโหมดตัวนี้กัน ก่อนที่จะไปดูวิธีการปิด กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วย เพื่อนๆจะได้มาปิดไปพร้อมๆกัน ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการปิดศูนย์ควบคุมนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้ดูก่อนนะครับว่าอาการมันเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์ iPhone ของเรานะครับล็อกอยู่ดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะเข้าไปเนี่ยต้องใส่รหัสล็อก ทีนี้คุณหนึ่งสมมุติเหตุการณ์ว่าถ้าโทรศัพท์เครื่องนี้ของเราเนี่ยหล่นอยู่หรือหาย ลืมไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วมีมิจฉาชีพหรือมีโจรผู้ร้ายเนี่ยคิดไม่ดีต้องการลักหรือขโมย iPhone ของเรา ดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาคิดไม่ดีสิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรครับ แตะ แล้วปัดลงมา เห็นไหมครับทุกท่าน ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ ศูนย์ควบคุม นี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ให้เราสะดวกเวลาที่ล็อกหน้าจออยู่ แล้วเราสามารถควบคุมอะไรต่างๆ บน iPhone ของเราได้ แต่มิจฉาชีพหรือโจรผู้ร้ายนั้นๆเนี่ยเขาจะใช้ในส่วนตรงนี้ นี่ โหมดเครื่องบิน เขากดโหมดเครื่องบิน เพื่อตัดสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณบลูทูธต่างๆ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเช็คได้ เพราะว่ามันถูกตัดระบบเห็นไหมครับ นี่ถูกตัดระบบ ดังนั้นรีบเข้าไปปิดโหมดนี้ซะ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่การตั้งค่าของ iPhone เลื่อนไปครับ ไปที่ Face ID และรหัสตัวนี้ครับ ให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอ iPhone ของเราลงไปครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนไปครับ เลื่อนไป เลื่อนไป ไปที่อนุญาตให้เข้าถึงขณะล็อกอยู่ตรงนี้ครับ แล้วให้ไปที่ศูนย์ควบคุมตัวนี้ครับ ให้ปิดสวิตช์ตัวนี้ซะ ให้เป็นแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วกดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ หลังจากนี้แล้วเราจะมาทดสอบกัน เมื่อ iPhone ของเรานะครับ ล็อกหน้าจออยู่ แตะขึ้นมา ปัดให้ตายก็ไม่มาแล้วครับ ศูนย์ควบคุมเห็นไหมครับ จนกว่าจะปลดล็อกหน้าจอเข้าไปข้างในก่อน เราถึงจะสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้อ่ะเดี๋ยวเราปลดล็อกเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เมื่อเราปลดล็อกหน้าจอเข้ามาแล้ว เราถึงจะปัดลงมาได้ตามปกตินะฮะเห็นไหมเราก็กดเปิดกดปิดอะไรศูนย์ควบคุมต่างๆได้แล้ว อันนี้เพื่อความปลอดภัยเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรา ล็อกหน้าจอ iPhone เนี่ยส่วนใหญ่แล้วทุกคนจุดประสงค์ก็คือการตั้งล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้คนอื่น มาล้วงถึงข้อมูลเราได้ หรือเอา iPhone เครื่องนี้ของเราไปได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราล็อกไม่พอครับ เราต้องมาปิดฟังก์ชันไอ้เจ้าศูนย์ควบคุมออกไปด้วยในขณะที่หน้าจอล็อก เวลาที่เราเข้าไปเราก็เปิดใช้งานได้ปกติ ด้วยรักและเป็นห่วงนำไปใช้กันได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ด้วยนะครับ ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นของ iPhone iPad นะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ